All-New Hilux Champ เป็นรถกระบะท้ายเรียบ สามารถดัดแปลงท้ายกระบะได้ทุกรูปแบบนะครับ ราคาขาย 459,000 ถึง 577,000 บาท ปัจจุบันเนี่ยโตโยต้าก็มีรถยนต์ในกลุ่ม HEV ขายด้วยกันถึง 7 รุ่นนะครับ และยังมีแผนเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าคนไทยด้วย และท่านผู้ชมครับหนึ่งในบูธที่น่าสนใจของ Motor Expo 2023 หรือว่าครั้งที่ 40 เห็นไหมฮะ ถ้าผมจะบอกว่าคันนี้คือ Hilux คนที่มีภาพ Hilux ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันอาจจะบอกว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่ แต่มันใช่ เพราะนี่ก็คือรถกระบะ Hilux รุ่นแชมป์นะครับ เปิดตัวก่อนที่จะมาถึงงาน Motor Expo เพียงแค่วัน 2 วันเท่านั้นเองครับ ขณะนี้เนี่ยนะครับค่ายรถยนต์ทุกอย่างนี่ครับตอบโจทย์กับการต้องการหรือความต้องการใช้ของคนในประเทศจริงๆครับอย่างที่เห็นรุ่นนี้คือมันไม่ใช่โฉม Hilux อย่างที่เราเคยจดจำกันเลยนะครับและเชื่อไหมครับว่าเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวเนี่ยครับจัดไปเลยสำหรับคนไทยผ่อนกัน108 เดือน 9 ปีเต็มๆนะครับโดยเป้าหมายนะฮะคิดว่าเดือนหนึ่งน่าจะขายได้ประมาณ 1,500 คันขึ้นนะครับแน่นอนครับว่า Hilux Champ รุ่นนี้มีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลควบคู่กันไปด้วยนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดในบูธของ Toyota ปีนี้เนี่ยนะครับก็คงจะจัดลายของการที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของรถกระบะพาณิชย์เชิงใช้งานสำหรับเป็นสไตล์ของ food truck มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันลายในเป็น D segment หรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นรถขนาดกลางก็ยังคงจัดอยู่สำหรับบูธของ Toyota ในปีนี้ตามผมมาครับถ้าติดใจแล้วแล้วก็นี่คือโฉมใหม่ของแชมป์ Hilux Champ นั่นเองครับ มาพามาดูกันที่บูธของ Toyota กันนะครับ Toyota ประเทศไทยเนี่ยก็เปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด All-New Hilux Champ ครับ เป็นรถกระบะท้ายเรียบที่พร้อม custom หมายความว่าสามารถดัดแปลงท้ายกระบะได้ทุกรูปแบบนะครับ ให้ตรงตามสไตล์แล้วก็การใช้งานด้วย ก็พัฒนาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะครับ ราคาขายก็ 459,000 ถึง 577,000 บาทนะครับ All-New Hilux Champ เนี่ยมีตัวถังด้วยกัน 2 แบบ คือแบบฐานล้อสั้น แล้วก็ฐานล้อยาว สามารถเลือกซื้อแบบที่ไม่มีท้ายกระบะมาได้ กรณีที่นำไปดัดแปลงส่วนท้ายนะครับ ส่วนรุ่นที่มีท้ายกระบะจากโรงงานจะมีพื้นกระบะแบนเรียบ ไม่มีส่วนเว้าซุ้มล้อหลัง และสามารถเปิดได้ถึง 3 ด้านด้วยกันครับ เครื่องยนต์ก็มีทั้งเบนซินและก็ดีเซล มีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์อัตโนมัติ จุดเด่นก็คือราคาถูกกว่ารถกระบะตอนเดียวทั่วไป แล้วก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ระดับพื้นฐาน เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ ก็ใช้งานครอบคลุมธุรกิจทุกรูปแบบครับ เป็นแบบประเภท Business Focus ด้วยทางเลือกรุ่นย่อยที่หลากหลายด้วย สามารถเลือกฐานล้อก็ได้ มีขนาดกระทัดรัดคล่องตัว Compact Pickup ใช้พื้นฐานโครงสร้าง และเครื่องยนต์เดียวกับ Hilux Revo เลยครับ จะมีความทนทานแบบเดียวกัน ง่ายต่อการดัดแปลง Easy for Conversion สามารถลดต้นทุนและเวลาในการดัดแปลงรถได้ด้วยครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีรถยนต์ในกลุ่ม HEV หลากหลายรุ่น ตั้งแต่ SUV จนกระทั่งไปถึงรถยนต์ซีดาน เช่น INNOVA ZENIX COROLLA Cross Camry และ COROLLA ALTIS ปัจจุบันเนี่ยโตโยต้าก็มีรถยนต์ในกลุ่ม HEV ขายด้วยกันถึง 7 รุ่นนะครับ และยังมีแผนเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าคนไทยด้วย และต้องเป็นรถยนต์ที่ส่งเสริมการลดคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยเหมือนกันนะครับ และก็ยังมีรถยนต์อีโคคาร์ยอดนิยมอย่างเช่น YARIS ATIV YARIS Hatchback และ MPV 7 ที่นั่ง Veloz โตโยต้าก็จัดแคมเปญแรงเลยนะครับ เรียกกันว่าโตโยต้าโปรใหญ่ใจสั่นเวอร์ ซื้อรถลุ้นรถ โดยลูกค้าที่จองรถและออกรถยนต์โตโยต้ารุ่นไหนก็ได้ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน จนถึง 31 ธันวาคมนี้ ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆให้ลุ้นอีกเยอะแยะมากมายครับ เช่นแพ็กเกจทัวร์กรุงเทพฮ่องกง โทรศัพท์ iPhone 15 ของที่ระลึก GR Merchandise รวมของรางวัลตลอดรายการมีมูลค่าถึง 8,418,000 บาทครับ ถ้าอย่างนี้แล้วก็มาเจอกันที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 หรือ Motor Expo 2023 อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 11 ธันวาคม 2566 ครับ